เรียนวันนี้เราก็จะพบกับในเรื่องของรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของจำนวนเต็ม โดยผู้สอนก็คือคุณครูปริญญาทองเชื้อนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องของจำนวนเต็ม และจะต้องเข้าใจในเรื่องของจำนวนตรรกยะ ความสัมพันธ์ ของจำนวนตรรกยะ และใช้สมบัติของจำนวนตรรกยะในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริง ในจำนวนเต็ม นะคะในจำนวนเต็มนั้นจะต้องเรียนในเรื่องของจำนวนเต็ม การเปรียบเทียบจำนวนเต็ม ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็ม การบวกจำนวนเต็ม การลบจำนวนเต็ม การคูณจำนวนเต็ม การหารจำนวนเต็ม และ 3 และจะต้องเรียนเรื่องของสมบัติของจำนวนเต็ม วันนี้คุณครูมีรูปให้เรียนดูอยู่ 3 รูปในแต่ละประเทศ มีประเทศไทย สหรัฐอเมริกา และฝรั่งเศส ประเทศไทยมีอุณหภูมิอยู่ที่ 32 องศา สหรัฐอเมริกามีอุณหภูมิอยู่ที่ 0 องศา ประเทศฝรั่งเศสมีอยู่ อุณหภูมิอยู่ที่ -15 องศา นักเรียนครับลองสังเกตดูว่า จำนวนแต่ละจำนวนมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน มี 32 และมี 0 และ -15 มันมาจากไหน นักเรียนบางคนสงสัยว่า -15 เนี้ย มันมีอยู่ด้วยเหรอในเรื่องของจำนวนนับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะ สอนในเรื่องของจำนวนเต็มและจำนวนนับว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนดูในเรื่องของจำนวนเต็มบวกก่อน จำนวนเต็มบวก นักเรียนคุ้นหูอยู่แล้วว่ามันต้องเพิ่มขึ้นมาจาก 1 แน่นอน จำนวนเต็มบวกก็คือการที่เรานับเพิ่มจาก 1 ไปทีละ 1 เรื่อยๆ เริ่มจาก 1 นับจาก 1 แล้วไปเป็น 2 ไปเป็น 3 ไปเป็น 4 ไปเป็น 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนที่เป็น infinity หรือจำนวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด จำนวนที่เป็นจำนวนเต็มบวกนี้เราจะเรียกมันว่าจำนวนนับ หรือจำนวนธรรมชาติ นักเรียนคงเข้าใจในจำนวนนี้แล้ว นักเรียนลองมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนหาจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 5 ถึง 9 ไหนลองบอกซิว่าจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 5 ถึง 9 มีอะไรบ้าง จำนวนเต็มบวก ตั้งแต่ 5 ถึง 9 ก็มีตั้งแต่จำนวนคือ 5 6 7 8 และ 9 ตัวอย่างต่อมา เขาบอกว่าให้หาจำนวนเต็มบวกที่มีค่าระหว่าง 12 กับ 17 ระหว่าง 12 กับ 17 มีจำนวนใดบ้าง ไหนลองบอกสิ จำนวนเต็มบวกที่มีค่าระหว่าง 12 กับ 17 คือ 13 14 15 และ 16 ต่อมา เขาบอกว่าให้หาจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า 8 จำนวนที่น้อยกว่า 8 ก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ในบรรดาจำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 8 เป็นต้นไป อีกหนึ่งตัวอย่างครับนักเรียน หาจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่า 20 จำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่า 20 คือจำนวนที่เริ่มจาก 21 22 23 24 25 ไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนที่เป็น infinity หรือจำนวนที่เราไม่สามารถหาค่าของมันสูงสุด ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของศูนย์จำนวนเต็มศูนย์หรือศูนย์มันขึ้นชื่อว่าศูนย์ มันก็คือการที่เรานับลดลงจาก 1 ไป 1 จำนวนนั้นมันก็แปลว่าเป็นศูนย์หรือจำนวนที่ไม่มีค่าใดๆเลย ต่อมา จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบ เมื่อเรานับลดไปเรื่อยๆก็จะได้จำนวนตั้งแต่ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือค่าของมันเป็นลบนั่นเอง เราจะเรียกพวกนี้มันว่าเป็นจำนวนที่เต็มลบ นักเรียนมาดูตัวอย่างกัน มีจำนวนเต็มลบที่อยู่ระหว่าง0กับลบ20มีกี่จำนวน เขาให้หาระหว่างจำนวน0กับลบ20เนี้ย มันมีอยู่กี่จำนวนบ้าง นักเรียนดูครับจำนวนเต็มลบที่ระหว่าง0กับลบ20มันก็เริ่มตั้งแต่ที่ลบ19ลบ18ลบ17ลบ16ไปเรื่อยๆจนถึงลบ1แสดงว่าถ้าจำนวนนี้เราเริ่มตั้งแต่ลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยจนถึงลบ19มันจะมีทั้งหมดกี่จำนวน19จำนวน ข้อต่อไปนักเรียน หาจำนวนเต็มบวกที่มีขอโทษครับหาจำนวนเต็มลบที่มีตั้งแต่ลบ33ถึงลบ25มีกี่จำนวนลบ33ถึงลบ25มันก็มีตั้งแต่จำนวนคือลบ33ลบ32ลบ31ไปเรื่อยๆจนถึงลบ25ดังนั้นลบ25ไปลบ26ไปลบ27ไปเรื่อยๆจนถึงลบ33จะมีอยู่9จำนวน ตัวอย่างต่อไป หาจำนวนเต็มลบที่ไม่ต่ำกว่าลบ45มีกี่จำนวน จำนวนเต็มลบที่ไม่ต่ำกว่าลบ45ก็ได้ตั้งแต่ลบ45ลบ44ลบ43ไปเรื่อยๆจนถึงลบ1แสดงว่าจำนวนที่เริ่มตั้งแต่ลบ45จนถึงลบ1นี้จะมีทั้งหมด45จำนวน นะครับ จากจำนวนดังกล่าวคุณครูก็ได้สามารถสรุปเป็นแผนภาพของเส้นจำนวนได้ เส้นจำนวน มันจะบ่งบอกถึงความเป็นค่าของมันโดยที่จำนวนเต็มบวกจะอยู่ทางด้านขวามือของนักเรียน จำนวนเต็มศูนย์หรือศูนย์จะอยู่ตรงกลาง และจำนวนเต็มลบจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียน ถ้านักเรียนเขียนในรูปของเส้นจำนวนแล้ว จำนวนเต็มบวกจะต้องอยู่ทางด้านขวามือของนักเรียน และทางด้านซ้ายมือจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบ ส่วนศูนย์จะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ นะครับ เราจะสรุปความหมายของมันได้ดังนี้จำนวนเต็มบวกเราจะเริ่มได้ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆซึ่งจำนวนเต็มบวกจะมีจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 1 แต่จำนวนที่มากที่สุดเราก็ยังไม่สามารถหาค่ามันได้เช่นกันเราเลยจับจำนวนพวกนี้ว่าถ้ามันมากกว่า เรื่อยๆเราจะได้มันว่าจำนวนที่เป็น infinity 0 ขึ้นชื่อว่า0มันก็ต้องเป็นค่าเป็น0ซึ่งมันก็ไม่มีค่า จำนวนเต็มลบ ได้ตั้งแต่ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไปเรื่อยๆจนถึงลบ infinity หรือค่าที่เป็นลบ ที่น้อยที่สุด ซึ่งจำนวนเต็มลบที่มันมากที่สุดก็คือลบ1แต่จำนวนที่น้อยที่สุดเราก็ยังไม่สามารถหาค่าของมันได้เช่นกัน ดังนั้น ในจำนวนเต็ม เราสามารถแบ่งได้เป็น3จำนวนได้แก่จำนวนเต็มบวก เต็มลบและเต็มศูนย์ เรามาดูแบบฝึกหัดกันครับนักเรียนทำไปพร้อมๆกัน เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาจำนวนในแต่ละข้อ ว่าเป็นจำนวนเต็มชนิดใด ข้อที่1 57นักเรียนคิดว่ามันอยู่ในจำนวนเต็มลบ0หรือเต็มบวก คำตอบคือจำนวนเต็มบวก ข้อต่อมา ลบ43นักเรียนคิดว่า น่าจะอยู่ในจำนวนเต็มชนิดใด เต็มลบ0หรือเต็มบวก คำตอบของมันคือเต็มลบ เพราะติดลบอยู่ที่ 43 ต่อมา 20 นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนเต็มชนิดใด จำนวนเต็มลบ 0 หรือจำนวนเต็มบวก คำตอบคือจำนวนเต็มบวก ข้อต่อมา 0 น่าจะอยู่ในจำนวนเต็มชนิดใดดี ระหว่างเต็มลบ 0 หรือเต็มบวก คำตอบของมันคือมันต้องเป็นอะไรที่แน่นอนอยู่แล้ว ต้องเป็น 0 อยู่แล้ว เพราะ 0 มันก็อยู่ที่ 0 มันก็ยังไม่มีค่า ข้อสุดท้าย ลบ 64 น่าจะอยู่ในจำนวนเต็มใดดี ระหว่างเต็มลบ เต็ม 0 หรือเต็มบวก คำตอบของมันคือเต็มลบ สำหรับในสัปดาห์ต่อไป เราจะพบกับในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม สำหรับวันนี้เราพบกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับนักเรียน